สวัสดีครับ พบกับ Jojoe Distortion อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำนะครับพระสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณนะครับผม เป็นสมเด็จยันข้างนะมะพะทะนะครับผมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็นครูบาอาจารย์ของผมนะครับ สร้างนะครับเป็นพิมพ์ย้อนนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ จังหวัดชัยนาทนะ เป็นพิมพ์ย้อนของหลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ยันข้างนะมะพะทะนะครับผมโอเคครับ สมเด็จองค์นี้นะครับ น่าจะสร้างประมาณปี 2520 กว่าๆนะครับผมเป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากนะครับองค์นี้นะครับ อาผมนะครับที่เป็นข้าราชการนะครับมีโอกาสได้ไปกราบไหว้ท่านนะครับ ได้เจอกับหลวงปู่นะครับผม หลวงปู่ดูเนี่ยผมนับถือเป็นครูบาอาจารย์ผมเพราะว่าอาผมเคยเล่าให้ฟังว่า เนี่ยครับได้เข้าไปกราบท่านนะครับแล้วท่านก็ให้ทำนั่งสมาธิกรรมฐานนะครับแล้วก็ไล่สิ่งไม่ดีให้กับอาท่านนะครับอาของผมเนี่ยได้เกิดอาการนะครับมีอาการร้อนนะครับร้อนรุ่มอยู่ในใจแล้วก็ร้อนร่างกายมากหลังจากที่นั่งกรรมฐานสวดมนต์คู่กับหลวงปู่ดูที่เขากำลังไล่ของออกให้นะครับพอหลังจากของออกไปแล้วเนี่ยอาผมได้พูดว่ารู้สึกเย็นสบายมากครับผิดปกติซึ่งปกติอาผมก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะครับพอมากราบเจอหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เขาก็เลยบอกว่านะครับให้เอาพระองค์เนี้ยครับที่หลวงปู่สร้าง นะครับมานั่งกรรมนะครับกรรมฐานก็คือนั่งสมาธิแล้วก็กำพระไปด้วยนะครับผมเป็นกุศโลบายของหลวงปู่ดูเพราะว่ายุคนั้นนะครับเขามีการบอกว่าคนสายกรรมฐานเนี่ยนั่งไปเนี่ยอาจจะบ้าได้นะครับหลวงปู่เลยสร้างกุศโลบายโดยการให้เราอะกำพระเอาไว้ว่าตัวเราอยู่กับพระนะครับยังไงก็ไม่มีบ้านะครับเป็นให้เรามีสมาธิมีสตินะครับผม เริ่มกันเลยนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ย้อนนะครับเลียนแบบนะครับ พิมพ์ย้อนเลียนแบบนะครับหลวงพ่อกวยนะสมเด็จยันข้างนะมะพะทะนะครับผม ก็พิเศษยังไงนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับคนที่เล่นหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับเริ่มต้นนะครับอยากจะได้โลหะกันทุกคนนะครับเบื้องต้นเนี่ยอยากได้โลหะกันทุกคนเพราะว่าคิดว่าพระของหลวงปู่เนี่ยเป็นปูนขาวอย่างเงี้ยครับมันจะไม่แข็งแรง นะครับผมแล้วก็อาจจะดูไม่สวยงามไม่คลาสสิกเหมือนหลวงพ่อองค์อื่นที่เขามีมวลสารเยอะนะครับ แต่ผมจะให้ดูความพิเศษขององค์นี้นะครับองค์นี้ความพิเศษเนี่ยดูเผินๆเนี่ยไม่สวยเลยนะครับตรงแขนขวานะครับแขนขวาของทุกคนนะครับ แขนด้านซ้ายมือของทุกคนแขนขวาของหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวผมชี้ดูนะ เดี๋ยวผมชี้ดูตรงนี้ครับ ผมใช้พู่กันแล้วกันนะ เนี่ยตรงเนี้ย อาจจะดูว่าแตกไปนะครับเป็นหลุมไม่สวยนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ผมได้มาจากหลวงปู่ก็เป็นแบบนี้นะครับพระที่ท่านสร้างมาก็ไม่ได้เน้นให้สวยงามอะไรมากนะครับเป็น ออกแนวเป็นกุศโลบายที่ผมบอกนะ เพื่อประโยชน์นะครับแก่ ผู้คนและพระพุทธศาสนานะดูครับความพิเศษขององค์นี้นะครับให้เราดูนะครับเนื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอจะเห็นกันไหมครับ เห็นมวลสารไหม เห็นหน้าเห็นตาไหมครับ ดูครับ มองเมื่อกี้เหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ มองเมื่อกี้เหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นเส้นเกศาหรือไม่นะ เดี๋ยวผมชี้ดูนะ ผมจะให้ดู ทุกท่านดูไปกับผมนะค่อยๆไปกล้องผมมันอาจจะไม่ชัดเพราะมือผมสั่นนะ ดูเหมือนจะไม่สวยไม่มีอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย ไม่สวยไม่มีอะไรเลยแต่พอเราส่องไปเนี่ยโอ้โห มวลสารคาบเคิบเนี่ยชัดมาก มวลสารคาบเนี่ยชัดมาก เดี๋ยวผมปรับกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง มันอาจจะมืดไป เห็นเกศาท่านไหมครับ มาดูด้านหลัง เป็นปูนะครับ เป็นปูนะ ดูขอบข้างนะ ขอบตัด สิ่งสำคัญขององค์นี้ที่ผมบอกนะ ดูกันใหม่ หนึ่ง เหมือนจะมีเส้นเกศาของท่านเห็นไหมครับ หนึ่งเส้น นะครับ แล้วที่ทุกคนเห็นว่าเป็นเม็ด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 เนี่ยครับ เม็ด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 ที่ผมบอกเนี่ยครับ ก็เหมือนจะเป็นคราบกุคราบนุ่นมวลสารอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะทุกคน ผมบอกเลยว่าเนี่ย คือพระธรรมธาตุนะครับ พระธรรมธาตุนะครับ ไม่ใช่พระธาตุนะ พระธรรมธาตุเสด็จนะครับ ดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ทุกคนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ย ขึ้นเป็นพระธาตุเลยเนี่ย เต็มองค์เลย ดูข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่องเข้าไปเนี่ย โอ้โห เต็มองค์เลย แท้แบบไม่ต้องพูดเลยครับ ไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันเลยครับ เจอแบบนี้เข้าไป ไม่ต้องเถียงกันเลย ว่าแท้หรือเก๊ พระธรรมธาตุขึ้นเต็มเลยครับ พระธรรมธาตุเสด็จขึ้นเต็มเลย มือผมสั่นหน่อยนะ ผมค่อนข้างกลัวตก ตื่นเต้นไปเหมือนกันนะครับ ได้มาเพิ่งได้มาจากอาเลยนะ อาเห็นว่าผมชอบอาก็เลยให้มา อาเห็นว่าผมชอบอาก็เลยให้มานะ ว่าผมนับถือหลวงปู่ดู่จริงๆนะครับ ดูครับ ขออภัยด้วยนะ คลิปนี้นะครับ อาจจะเบลอๆหน่อยนะ อาจจะไม่ชัดนะ แต่พยายาม ตั้งใจทำให้ทุกคนเห็นเลยนะ ว่าพระของหลวงปู่ดู่ทำไมถึงคนถึงชอบนิยมเล่นเนื้อผงนะ ดูครับพระธรรมธาตุเสด็จ แล้วเป็นเรื่องที่แปลก ผมจะบอกให้เป็นเรื่องที่แปลก พระธรรมธาตุที่เราเห็นกันเนี่ย ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ย พระธรรมธาตุที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ย จะขึ้นอยู่ตรงเนี้ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระและทำตัวดีเนี่ยครับ ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระและทำตัวดีเป็นคนดี พระธรรมธาตุจะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ขึ้นมาเต็มองค์บางองค์นี่ไม่เห็นหน้าตาเลยนะ ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ไม่เห็น ต่างๆตำหนิหรือว่าคาถาอะไรยันอะไรเงี้ยจะไม่เห็นเลยนะ แต่ถ้าเราทำตัวไม่ดีอะครับ พระธรรมธาตุสามารถหายไปได้ที่ขึ้นมานะครับ ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยสามารถหายไปหมดเลยได้นะครับ หายไปเองได้ อันนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ ทุกคนถ้ามีพระหลวงปู่ดู่ลองดูนะครับ ท่านสวดคาถาพระมหาจักรพรรดินะครับ หรือว่าท่านสวดคาถาที่เป็นของพระพุทธเจ้าธรรมดาปกติสวดมนต์เนี่ยครับ ท่านลองเทสดูได้เลยนะ ท่านสวดแล้วท่านหยิบพระของท่านเนี่ยท่านเอาไปเลี่ยมก็ได้และเทสดู ยิ่งสวดพระธรรมธาตุจะยิ่งขึ้น แต่ถ้าท่านทำตัวไม่ดีพระธรรมธาตุจะหายไปครับ นี่คือความพิเศษของพระหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ ที่เป็นครูบาอาจารย์ผมแล้วผมนับถือนะ ชีวิตผมได้ดีเพราะท่านเลยนะ ผมกล้าสาบานเลยนะ ว่าชีวิตผมได้ดีเพราะท่านเลยครับผม เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมเคารพนะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ผมเคารพมาก โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะ อันนี้เป็นพระ ผงพุทธคุณนะครับ สมเด็จผงพุทธคุณนะครับ ยันข้างนมาพระทะของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ เป็นพระเอาไว้กำนั่งกรรมฐานนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ